ไม่มีอะไรเล่นไง อยากมาได้เล่น
ไม่ได้หานี่เราเรื่องจริงเลยนี่
นี่
ถักไฟนี่
นะครับน้องแอน
โหดค่ะ
ค่ะ
แอนแต่งหน้าให้น้องดิ
ทำไม
ที่แต่งหน้าอยู่ไหน
นี่
คุณนี่อย่าไปยอมมันเป็นแผน
เจ๊เล่นอะไรวะ งง
เออซานี้มันอยากสวยสุดในบ้าน
ก็อยากเห็นน้องสวยทั้งบ้านอะไรนะ
ซานี้อยากสวยสุดในบ้านเลยทำลายทุกคนเลย
เจ๊ชอบเล่นเดอะซิมใช่ไหมอ่ะ
จะบ้าเหรอ
อันนี้คืออะไรวะ
น้องสวย ที่ปัดแก้ม
เราก็ออกเห็นไหม
อะไรนะ
เดี๋ยวก็ออกอืมอืม
ซอนห้ามดึงนะ ห้ามดึงออกนะ
โอเคครับ
เฮ้ย
ฮะ
แต่งพี่แม็กดูดิเจ้
โอ้ย
เขาจะได้สวย
ไอ้แม็กมันไม่มีอะไรจะให้ต้องแต่งแล้ว
เอามาครับ
บ้าน เอ เอฟ วันนี้เราเป็นอะไรกันน่ะ
No ไม่ได้มีไว้มันจะดูโอเค No
เจ้เหมือนแม่เลยอ่ะถ้าเจ้มีลูกเป็นลูกผู้หญิงยัง
โอ้ย ใครก็จะเอาล่ะเนี่ย
ยัง อืม
โอ้
อืม
ระวังตาน้องนะ
อืม อืม
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ช่างแต่งหน้ามือทองนะ
อืม คนนึงช่างทำผมคนนึงช่างแต่งหน้า
หยุดเลย stop เป็ดเลย
เจ็บปะ
โอ้ยงอนเลย No way เห็นปากไหม no way
เจ๊จะให้เหมือนกันทั้งบ้านเลย
เดี๋ยวตอน ตอนออกไปเต้ตอบผมแอนคอยดู
ให้สองผมเหรอ
เออ ผู้หญิงชอบตึมเลย
จริงเหรอ
เออตอนทำงานกลางคืน
ต่อผมเหรอ
อืม เขาบอกว่าเขาบอกว่าเท่เออ
ต่อผมยาว หรือว่าอะไรคะ
ตอบผมยาวเลยแหละ
จริงเหรอ
เออ ยาวเฟื้อยเลย เดี๋ยว
น้องดูอ้อนวอนจังวะเจ๊
เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
อายไลเนอร์อยู่ไหน อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ กิฟดำไปไหนหมดวะ
นี่ วันนี้เปิดตานิดนึงเจ๊เขียนตา
หาหาที่เขียนไม่เจอ
เออเราก็เล่นกันเนาะ ขอแหวกแป๊บนึง
ม้าแหวก
จับตา
ตาเล็บหมดแล้ว ช่างแต่งหน้ามือทอง
แต่นี่เขาชอบ ไหน วางไว้ก่อนเดี๋ยวไปติดให้ เดี๋ยวติดให้แน่นกว่าเดิมให้เอาไม่ออกเลย
เจ๊ไปเชื่อนะ
ไหน เธอหลุดจริงแอนเดี๋ยวต้องไปติดเพิ่ม ดูนุ้งนี้ยังอยู่นิ่งๆเลยดูดิ
อืม
ทำไมอ่ะ โน น่ารักออก พี่ชอบติดไว้ หยงแน่ เคยเห็นพวกร้านทำผมแบบนิโกปะ
เฮ้ยหนูชอบ
แบบเด็กเข้าไป
วุ้ยกรีดตายาวจังวะ
ตาน้องมันยาวไง
ไม่เราอะกรีดยาวเกินน้องด้วยไง
อืม
ครับ
รักเธอ รักเธอ
เจ็บไหม
สวยจะตาย
เจ็บ เจ้ ถ้าหนู blocking กับนิวตี้ เป็นแบบไอ้นั่นนะคะ ยืนซ้อนกันแล้วค่อยเดินออกมา
ทำไมหน้าม้ามันแหวงอย่างนี้วะ
อยู่ที่กรีดตาอยู่
ตกใจหมด
จับตากัน มันไปดึงแน่เลยเจ้
เฮ้ย ได้ไงวะ
หนูออกมานะ เนี่ยเท่ดีพี่ซานิ
พี่หล่ออยู่แล้ว น้องไม่ต้องพูด
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าตาหนูเนี่ย
ถุย พี่ก็นึกว่าชมพี่
ถุยชีวิตเลย
ถุยชีวิตถุยใส่หัวนุกนิกด้วยไม่ใช่ไหม เฮ้ยน้องมันดึงออกมาว่ะแอน
เฮ้ยอย่าอย่าโกรธหนูนะหนู อิสนักตามากเลยอ่ะ
เออแต่แค่นี้ก็น่ารักละ
โอ้ย
แต่ห้ามเอาอย่างอื่นออกนะ
<laughs> ดีใจ และตื่นเต้นนะที่จะได้ร้องเพลงด้วยกันพรุ่งนี้สู้ๆรักไม่มีอะไรทำอยากเขียนเฉย
งั้นเดี๋ยวเอานี้มาติดให้นุกนิก
ใครเขียนเหรอซอน
เกกีดปะ
อืม
แล้วเขาจะได้นั่งรถไปกับพวกเราหรือเปล่า
ยังไม่รู้ ได้ดิ เจ๊เขาจะได้นั่งรถไปกับเราปะ
ไม่รู้ว่า
เขาขอนะนั่งรถไปด้วยกันนะเขาขอร้อง
ได้ดิ
กัดกัดนะ backing track backing track
ไปกินค่ะ
อืม
ดีนะ
อืม เบิร์น
ดูตาแดงๆใครแกล้งมารีบบอกน้อง
ไม่ต้องมาจ้องไปทำอะไรก็ไป
บอกหน่อยเถอะพี่น้องนี้อดห่วงไม่ไหว
อะไรมันเป็นอะไรอย่ามาเศร้าสี
อาการมันฟ้องขอน้องเป็นที่ปรึกษา
อย่าห่วงเลยนะเห็นไหมน้ำตาไม่
อกหักแน่แน่จีบหญิงในตึกสี
ทำเป็นรู้ด
ก็น้องของพี่ไม่รู้ได้ไง
ี อยากอยู่เงียบๆนะพี่ขอร้อง
ดูสิลายอย่างน้องเห็นเป็นคนอื่นไกล
อยากอยู่คนเดียวสักพักได้ไหม
จะแอบร้องไห้เสียน้ำตาจะต้องมาแล้ว
จะห่วงจะแซวพอแล้วไม่อยากจะฟัง
ลำพังได้ไปจะไม่วุ่นเลย
ห่วงพี่จริงๆพี่ซึ้งใจแล้วโอ้เอ๋ย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยจะได้ส่งรอย ตาแดงๆไม่น้องสาวได้แกล้งมา
ตาดำๆไม่ต้องมาทำพูดจา
ตาเป็นบวมนิดเดียวเป็นน้ำท่วมตา
ตาใสๆไปไหนก็ปะไม่ต้องมา เฮ้ย
ฟ้องขอน้องเป็นที่ปรึกษา
อย่าห่วงเลยนะเห็นไหมน้ำตาไม่
อกหักแน่แน่จีบหญิงไม่ถึงละสิ
ทำเป็นรู้ดี
น้องของ พี่ไม่รู้ได้ไง
อยากอยู่เงียบๆนะพี่ขอร้อง
ดูสิไล่นอนเห็นเป็นคนอื่นไกล
อยากอยู่คนเดียวสักพักได้ไหม
จะแอบร้องไห้เสียน้ำตาก็บอกมาแล้ว
จะห่วงจะแซวพอแล้วไม่อยากจะฟัง
อยู่ลำพังจ่ายตังค์จะไม่วุ่นเลย
ห่วงพี่จริงๆเลยเนี่ยพี่ซึ้งใจแล้วโอ้เอ้ย
ไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยจะได้สี่ร้อย
เฮ้ยตอนตอนแรกบอกสองร้อย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยจะได้หกร้อ
อ้าว
ย
อ้าวมันขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยจะได้เจ็ดร้อ
อ้าว
ยขอบคุณค่ะ
นี่นี่เจ็ดแล้วเหรอ เอ้า
ถ้าพี่ใจดีใจถึงน้องนี่อยากได้หนึ่งพัน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ไปไป jungle กัน ไป jungle กัน โอเคไหม
เดี๋ยว